ผู้ชายบล็อกทำอย่างไรคะ แน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนครูจะพูดถึงก่อนว่า การที่เราถูกปฏิเสธความรักใช่ไหมคะ เราจะต้อง คนอกหักอ่ะจะต้องมีอารมณ์เสียใจแน่นอน และการที่ ถูกเขาบล็อกเฟซอ่ะ แน่นอนค่ะ คุณจะต้องดราม่าดิ่งมาอีกนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องคิดนะคะ คือเขาไม่ได้ต้องการคุณแล้ว ในตอนนี้นะ ในตอนนี้นะ คุณก็รู้ว่าทุกสิ่งมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ถ้าผู้ชายคนนี้มีคุณค่าพอที่คุณจะรอคอย คุณทำตามนี้ คุณไม่สนนะคะ ว่าใครจะมองว่าวิธีทำนี้ มันเป็นวิธีที่ทำไมจะต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะคะ ใครไม่ทำก็ผ่านไปนะคะ แน่นอนค่ะ เขาบล็อกเฟซคุณ แสดงว่าเขาไม่ต้องการรับรู้เรื่องของคุณในตอนนี้ สิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดก็คือ คุณจะต้อง ไม่ทัก ไม่พยายามหาวิธีการที่จะไปติดต่อเขาใดๆ หรือต้องการให้เขาเปิด ปลดบล็อก ใดๆเลยก็ตามนะคะ คุณต้อง ดึงความสนใจของคุณมาอยู่กับตัวคุณ นะคะ ปรับสภาพภาวะอารมณ์ของคุณ ถ้าคุณอยากจะเสียใจสักสามสิบแปดเดือน คุณก็เสียใจเลยค่ะ แต่ คุณห้ามถ่ายรูป สภาพที่มันเน่าๆ เสียใจเศร้าๆของคุณ นั่งโง่ๆริมทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอา ลงเฟซไม่เด็ดขาด คุณจะไม่โพสต์ข้อความเศร้าๆบนเฟซ คุณเด็ดขาด คุณจะไม่โพสต์ข้อความที่แสดงว่าคุณโหยหาเด็ดขาด แต่สิ่งที่คุณจะทำนะคะ คุณจะต้อง ตามที่ครูลงคลิปไว้เลยนะ เออ ครูไม่พูดเยอะ เพราะว่าคุณก็ได้ฟังคลิปครูมาแล้ว แล้ววันหนึ่ง ข้อดีของการทำแบบนี้ วันหนึ่ง มันต้องมีค่ะ วันหนึ่ง ถ้าเกิดคนมันเคยผูกพันกัน เคยรู้สึก ใดๆกันมาก็ตาม รู้สึกดีๆกันมาบ้างแล้ว มันจะต้องวัน มีวันที่เขาปลดบล็อกแล้วแอบกลับมาส่องคุณ โดยที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม เพราะโปรไฟล์คุณเป็นสาธารณะ ถูกไหมคะ เสียใจไม่ว่า แต่อย่าทำอะไรที่มันไม่ควรทำ นะคะ รักษาภาพพจน์ของคุณไว้ เพื่อผู้ชายที่ดีกว่านี้ หรือผู้ชายคนนี้จะกลับมา